เขาชอบผู้หญิงขายาว เราไม่ใช่สเปคเขา
ผมว่ามีสเปคไปแล้วมัน ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อะไร
เอ๊ะยังไงกันนะลุ้นหนักมากกอไก่ล้านตัวก็ยังไม่พอเลยค่ะกับความสัมพันธ์ของคู่เพื่อนสนิทพีช พชรกับเก้าสุภัสราซึ่งก่อนหน้านี้ก็มักจะมีโมเมนต์สุดฟินให้คิดไปไกลอยู่บ่อยๆแต่ทั้งพีชและเก้าก็บอกว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นแต่เมื่อไม่นานมานี้กลับมีเรื่องให้จับตามองกันใหญ่ว่าหนุ่มพีชกับสาวเก้าเขาทั้งคู่จะเปิดตัวคบกันหรือเปล่านะเรียกว่าคู่ของพีชกับเก้าถูกจับตามองมาพักใหญ่และหลายคนก็ลุ้นหนักมากว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะขยับความสัมพันธ์จากเพื่อนมาเป็นคนรู้ใจสักทีเพราะหนุ่มพีชและสาวเก้ามักมีโมเมนต์สุดฟินหยอกล้อกันแบบน่ารักด้วยกันอยู่บ่อยๆแถมพีชกับเก้าก็เคยร่วมงานกันหลายเรื่องทั้งซีรีส์ดังฮอร์โมนวัยวาวุ่นที่เป็นกระแส fever และทำให้พีชและเก้าแจ้งเกิดในวงการบันเทิงจากนั้นทั้งคู่ก็ได้โคจรกลับมาพบกันอีกครั้งในละครรากแก้วที่สร้างความฟินหนักมากเลยทีเดียวแม้ละครจะจบไปแล้วแต่กระแสความจิ้นของพีชกับเก้าก็ยังไม่หยุดแถมยังเพิ่มดีกรีมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีคนตาดีเห็นทั้งคู่หยอดกันหวานกลางโซเชียลว่าชอบปะเนี่ยยิ่งทำเอาหลายคนจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่ขึ้นอีกว่าจะมากกว่าเพื่อนหรือเปล่านะแต่พอนักข่าวจ่อไมค์ถามถึงเก้าถึงสถานะกับหนุ่มพีชคำตอบที่ได้ก็คือความสัมพันธ์ไม่มีอะไรสเปคพีชเขาชอบผู้หญิงขายาวลูกครึ่งและตัวเองไม่ใช่สเปคของพีช
ทำไมคุณพีชพัชระเขาไม่ทำให้เธอเขวบ้างเหรอ
มันไม่มีอะไรเขาชอบผู้หญิงขายาว เขาไม่ชอบผู้หญิงขายาวต้องมีก่อนสเปคเขาคือขายาวลูกครึ่ง
คือเราคือเราก็คือตัดตัด choice ของพีชพัชระไปเลยเหรอ
เราไม่ใช่สเปคเขา
ขณะที่หนุ่มพีชได้ให้สัมภาษณ์ถึงสาวที่จะมาครองหัวใจในอนาคตว่าตัวเองไม่ได้มีสเปคตายตัวซึ่งสเปคไม่มีอยู่จริงบนโลกนี้เมื่อเราโตขึ้นเราจะเลือกสิ่งที่เราสบายใจมากกว่าสเปค
ผมว่ามีสเปคไปแล้วมัน ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อะไร แล้วผมว่าเราไปเราไปจำกัดค่าคนด้วยแบบว่า คุณค่าพื้นฐานที่เราอยากได้ไม่ได้ แต่ละคนมีความแบบว่าดีในแบบของตัวเอง แต่ละคนแตกต่างในแบบของตัวเองผมว่าเราเปิดใจเราก็จะเจออะไรที่แปลกใหม่
ยิ่งทำเอาแฟนคลับจิ้นหนักเข้าไปอีกถึงเรื่องที่หนุ่มพีชได้ให้สัมภาษณ์ก็มีลุ้นขึ้นและลุ้นหนักมากอยากให้ทั้งคู่ขยับความสัมพันธ์มากกว่าความว่าเพื่อนข้ามผ่าน friend zone ไปอีกคู่เหมือนคู่ของสาวใบเฟิร์นและนายณภัทรนั่นเองและเมื่อไม่นานมานี้ก็กลับมีเรื่องให้แฟนคลับลุ้นหนักมากจนตัวโก่งไปเลยค่ะเมื่อมีโมเมนต์สุดฟินของหนุ่มพีชและสาวเก้าที่ถ่ายรูปด้วยกันกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานมงคลสมรสฉลองทองแผ่นเดียวกันของสองตระกูลยักษ์ใหญ่แพรพิมพิสาเจ้าสาวทายาทห้างเซ็นทรัลตระกูลจิราธิวัฒน์และเป็นพี่สาวของพระเอกดังพีช พชระกับประภูพรประภาทายาทตระกูลพรประภาที่จัดขึ้นที่เซ็นทาราแกนแอทเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไม่รู้ว่าภาพที่พีชกับเก้าถ่ายกับเจ้าสาวซึ่งเป็นพี่สาวของหนุ่มพีชจะเป็นการเปิดตัวความรักครั้งใหม่และเป็นการพาฝ่ายหญิงไปเปิดตัวกับครอบครัวฝ่ายชายหรือเปล่าแต่ก็มีแฟนคลับจำนวนมากแห่เชียร์กันใหญ่ไม่ติดถ้าทั้งคู่จะคบกันเรียกว่าภาพที่หนุ่มพีชกับสาวเก้าถ่ายภาพกับเจ้าสาวซึ่งเป็นพี่สาวของหนุ่มพีชจะเป็นการเปิดตัวกับครอบครัวฝ่ายชายหรือไม่แล้วสถานะตอนนี้ของทางเก้าและพีชจะขยับความสัมพันธ์มากกว่าความว่าเพื่อนหรือเปล่า ส่วนกระแสลุ้นหนักอยากให้เก้ากับพีชคบกันจะลุ้นขึ้นหรือไม่ งานนี้ต้องรอฟังคำตอบจากปากของหนุ่มพีชและสาวเก้าจะดีที่สุดค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ